สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวรักดั้มซิ่งนะคะ วันนี้พามาบุกอู่ชายใหญ่ค่ะ พามาดู เอส เจ็ดร้อย นะคะ กำลังจะเริ่มเคลียร์รถออกค่ะ เพราะว่าอีกอาทิตย์หน้ารถเข้าใหม่นะคะ รถเข้าใหม่ ตอนนี้กำลังนั่งเรือมา เปิดตู้ อีกอาทิตย์ที่หน้าเปิดตู้ที่เจ็ดที่แปดเนี่ย วันนี้เรามาดูรถค่ะ อีกสองสามวันน่าจะเสร็จ กะเอากระจกมาใส่ กระจกเอาไปชุบนะคะ วันนี้มาก็มาสั่ง สั่งอะไรแต่งกับเสี่ยส้มโอนะคะ นึกว่าของพี่วุฒิไปถึงไหนแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ก็รอขึ้นกระบะค่ะ รอซื้อเหล็ก ถ้าแกบอก อ่า เราเบิกเงินซื้อเหล็กนะ จะได้ขึ้นกระบะ อ๋อ เหล็กซับ เส้นหนึ่ง เดี๋ยวเราพาไปดูคันนี้ค่ะ ใส่อะไรแต่ง ใส่ไปกับเงาวับเงาวับ งามตาดีแท้เนาะอืมอันนี้เข้าไปชุบมาบอกว่าวะหรือว่าอัน เป็นปีเนียม แล้วปัดเงาเอางามแล้วอะอืมอันนี้น่าจะเป็นงาน พี ซี วาย นี่คันนี้ก็สวยนะคะนี่ สีเข้มๆ แล้วก็เอาเลสมาตัดแต่งตัด รอเด้ อืม ไฟเลี้ยว สีดำ ต้องมองใกล้ๆนะ สีกากเพชรนะ สีน้ำเงินสีนี้ก็ คนทำเยอะเหมือนกันค่ะ จักสีสีหยังเลยกับบ่ทันละหูเลยค่ะ แต่ว่าสวยนะ แต่ง นี่ก็สวยแล้วค่ะ เรียบๆนะ กระจกก็เดิมๆ แต่ของเราเอานั้นก้านปัดน้ำฝนไปชุบเสร็จแล้ว นี่ ชุดปังตอ บ่เว้าหลายดอกค่ะ เขาบ่ได้จ้างเราโฆษณา ของแต่ง เพราะฉะนั้นเราบ่ต้องเว้าฮอด เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้ว อู้ อันนี้เลสแต่งเลสข้าง แปะ ก็สวยเดะ เนาะ เทรลเลอร์ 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 ก็จะแต่ละคันก็จะสวยได้นี่ เบิดเงินบ่แม่นน้อยน้อยเดะสิคะ เราสั่งอันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่ ไฟ ไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยว โอ้ สั่งหลายอย่างอยู่ค่ะ สั่งนอก สั่งญี่ปุ่นเลยค่ะ สั่งใหม่ญี่ปุ่นมา เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า บ่ทันละบอกดอก ให้ลุ้นไปนำกันนะคะ ว่าแต่งตรงใดเพิ่มอีก แต่ว่าหลายจุดอยู่
เอาอะไรบ้างนะครับ
ไฟเลี้ยว
ไปเที่ยว ไปละ
<laughs>
กินเรียบร้อยเนาะก็รับเดี๋ยวกวนเมียวัดคืนอีก
ยากเลย
เอ้ยยากอีกอะ
ไปเบิ่งซออุดม สั่งของกับเถ้าแก่ไปแล้วค่ะ สั่งของแต่งเป็นเก่า ใหม่ ใหม่ ใหม่ญี่ปุ่น อันนั้นเอาบ่นั่น อืม ตัวนี้น่ะ สีดำดำอะ แล้วก็อันนั้น กันสาด สั่งเป็นเลสใหม่ญี่ปุ่นค่ะ ดีๆเด้อ เดี๋ยวสีถลอก บ่งามเดะ บ่ได้เอาน็อตไปชุบนำเนาะ <laughs>
ผมมีจุดปิด
จุกปิดบ่ จุกดำอะนะ อหย่างน็อตนะ อืม สวยสวย
ใส่โน่ หายเท่ๆ หาย
ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ก็อยากให้เสร็จเร็วๆล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้เอาไปหาเงินเนาะ พอได้ไปย้าย รับจ็อบส่งรถส่งอะไรนะคะ พอดีปลาเหลาช่วงนี้ฝนตกเนาะว่าง จากงานก็ก็จะเร่งให้ เสร็จเร็วๆ จะได้ไปซื้อเหล็กขึ้นกระบะ เออเว้ย มดกัดตีนพี่น้องไม่ยังดอกเจ็บเพราะว่าขั้นน้ำ
สี่สิบสอง
แต่แก้มนี่เราเอาไปชุบเอา อันนี้ไหมเขาเห็นอันนี้ไหม นี่ไหม
เนี่ย
ดึงออกเลยวะนี่ มันเหยียบเหล็กตัวนี้
ไปดึงให้มันหัวดิ
นี่ ดึงออกลมมาสอกวะวะ
คิ้วบ่เนาะแต่มันหัว
บอกมันเป็นคือจังอีหยังนี่เป็นก็เป็นก็ว่าเหล็กเด้นี่ ก็สีเราก็ยังไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ หาสปอนเซอร์ก็มีสปอนเซอร์เพิ่นว่าสิเป็นสีฟรีอยู่ก็เลยว่าเบิ่งๆก่อนค่ะ ไม่แน่ก็จะ เอาสีเดิมนี่แหละ ขัดเอา ขัดให้มันเงาสักหน่อยนะ ก็มีร้านให้ไปทำ ถ้าเขาให้เฮ็ดฟรีก็สิไปอยู่พี่น้อง ตอนนี้ยังคุยกันอยู่ ทันลงตัวเนาะ ซั้นเราก็ใช้อันเก่าไป สีมันยังงามอยู่นะคะ ประหยัดนะ สียังไม่ ยังไม่พิจารณานะคะ ร้านไหนจะให้ไปทำฟรีก็ รีบ รีบนะคะ รีบ รีบเด้อ ร้านสีทุกร้าน ผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์นะคะ เดี๋ยวจะไปทำ อันนี้ที่เคยเห็นอยู่ มันจะเป็นฝาขอบแบบเลสนะ เดี๋ยวทำเสร็จจะก็สิว่าเฮ็ดท่ออีกนะคะ ชุดท่อนี่ก็หลายบาทนะนี่ เดินท่อนี่ ชุดท่อชุดยาง เอ้ย เจ็บ เจ็บอยู่ อืม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ